มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟอวยพรวันเกิดให้อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ดราม่าจนได้ค่ะ ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ เมื่อแอฟ ทักษอรโพสต์อินสตาแกรมอวยพรวันเกิดอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ผู้กำกับคนดัง พร้อมกับที่ออฟเองนั้นได้หอมแอฟ ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์โยงไปที่ทิมพิธาอีกจนได้ค่ะ จะให้แอฟเองอวยพรวันเกิดพ่อส้มด้วย ทั้งคอมเมนต์พยายามโยงแอฟกับทีมต่างๆ นานานะคะ กระทั่งมีหลายคนที่มองว่าไม่เหมาะสม ควรให้เกียรติเจ้าของ IG และผู้ใหญ่อย่างออฟด้วย ไม่ควรไปโยงที่คนที่ไม่เกี่ยวข้อง แอฟอวยพรวันเกิดอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ดราม่าจนได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ